ตะกายสบายดีงามเสาพ่อแม่พี่น้องไม่ได้เสียงภาษาจีนนะเจ็บคอพ่อแม่พี่น้องสองสามมือเจ็บคอนะยังทันดีเลยไม่ได้ถ่ายคลิปมาเบิ้งอ่ะวันนี้สะได้ออกไปหน้านะพ่อแม่พี่น้องเอาไปหาถ่ายตะก้านะปรีไทยกับเอาขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนี่โซนขปุยังไม่ทันเอาไปไปถ่ายตะก้าบตอนที่ดุดดุดฝ่ายไว้์พวกเราพ่อแม่พี่น้อง <c oughs> แดีเมื่อคืนนี้ฝนตกนะฝนตกทางกันยะน,น่า <c> เ <oughs> มื่อเนืองสองเมื่อไปเฮ้ทื่อเองเขเจ้าหับง,งานเมอสเมืเขาจ้างเดี๋ยวก็เลยไปถ่ายคลิปให้เบิง้งอ่ะวันนี้เขาซื้หมดปกติก่อนเลยยังซิมีเ่เล้งเคี๊ยพอไหนเป็น้องอย่างเฮื่นเมตูทางบมันขามสาวเฮือนซื้อมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายัางเขาเจ้ายัางท่านส่มงมาครบ ะเดี๋ยวเขียน่กนก็เลยจังเข่เพมาะว่นอ้องไ,ไปต๊ะกาก่อนอไทยกับสินปทยัยเพือเดียวนะวันนี้พอดีเขาเขาอายเขาอายเคยเพื่อไปเท็่เวืดินกันเจ้าไปอ๋อเดินทางจะไปง่ายนะไปเพื่อไปได้นะวันนี้นไม่ได้ว่านกาไม่น,นี้นะ <c ười> มืเอินคน อันเอยพน้องโอควายไปเศราก็ก็เสาไหมเพื่อเยอะเรื่องๆก็มาส่งห้าเสาทาเพื่อมยไปให้เอเลยนะครับผู้ใหไปละ nhàm có đi ham màu hơi làm nè hơi làm nhào được Học hết คนเขามันก็เลยนะะงะโนห้ามรั้งแรกลรเนี่ยน,นะ พมสิบสองมงกขึ้นสังเกตน่น้ำเต็มเยครับน้ำลายเ็เจ่าพ่ข้อก้อยปาแล้วก็เราว่าน้ำเต็มเนี่ยนะาจะโอเคน้ำนในลายนี่เข้าก็อยได้ระบาดมามาข้อหน้าเป็นที่มอญนะมาดิเดี๋ยวเป็ยนยางรถก่อนเอาอยางเด็กลงมา เอาตินเล็กลงมาใช่ไหมน้องเอาตินเล็กลงมาแล้วสิถ่ายแถยยวนี้แหละถ่ายตะกาแถวนี้ถ่ายตะกาก็อันหนากว้างเต็มนะแถวนีน้แมนมันเลยปีนี้จนหอดปูเสิร์งถิน่นเพราะแหละแต่ทางพี่ลงทางฝ่ายพี่นี่ยขันฝ่ายแดงๆ ขาดทางไข่ออกมาเ,าเขาก็ปลูกไได้เอามาเมื่ออื่นชาเจ้าจะมาว่าน mà lại sụp đảm im mà còn phun สิบเก้าโคตง นี่หลานก็ไปเฮดเฮิรนทุกคนหักงานหน่อยแบ่งเดี๋ยวไปเฮดเวกเขาจ้าห้าหกคนพากันไปเฮดเวกมันค่อยเลยมาถ่ายหน้า แล้วងនឹងសារំងາឹង្រើង់។ខ្លា สามไฮนเฮ้ยยังบอกอ้อเปหนอดไรยู่นะปกติเออยหยาบปั๊บี่ซึ้ว่าเป็นอย่างฮูกได้สามไนะหนึ่งสองสมค่อยไ่จักว่าไฮนแน่ค่อยลืมแล้วไปแล้วนี่เดี๋ยวสิไปถ่ายครับน้ำมันใกล้น้ำพายตรงเอ้ามาดำกันสบายใส่ดูดน้าขายขึ้นมาก พอนกันไปเจอเข้าเลย <c oughs> พอดีได้สองไฮคางพี่อยู่ฟูได้ห้าไฮนะบ่สามไฮยู่ฟ <c oughs> ูยูสามพี่สองเป็นห้าทางแคมพายพี่เบิรงนึ่งตอนแรกช่างลงมาถ <c oughs> ่ยอันเท่าๆประมาณสามสี่ไฮแต่ก็ขาดปลาไปชิว่านไฮได้ก็ให้เขาว่านเลยขึ้นไปหากินข้าวกินน้ำก <c oughs> อ่อนปวดโจ๊กใหม่เลยตกบอ่อแห้งป็นไง cũng có đây biết ăn là mà mang mà mùng đây mà nào tại này cái <đâu> <laughs> <laughs> hết chín <laughs> <đ> <laughs> <laughs> เวทเลยมันเลยมือในปลาเข่งบ่ปลาเข่งก็ตัวใหญ่กันเนาะอ่ไปล่อยู่ภายมันเป็นเริ่นะมไข่แล้วบ่เรื่องนุ๊ปลเข่งตัว่ใหญ่ถูกไหมนะปลาป่อยู่ภายมอสบ่ ได้เพเห็ดอะเขาคือเขาคือได้เห็ดกันแล้วเนาะพะเถาเนาะเสียบานตะปอดนะเห็ดเนาะอันนี้าปิงทุกคนัท่านชุกไข่เดี๋ยวป่ายำบัว โอ้ยทีผูวมิงมิงค่ะมากินท่าทุกคนป่าตีนสุกก็มีโอ้ข้าวห่อเสือทองยางมันจืดแย่ก็ชอห่อเออเน่ยข้าวห่อเสือติดมันขอมืองรางจิน้อยอ่ะมาค่อน้องเลยปิ้งปลาปิ้งเผ็ดเผดเลืองอาหาร เป็นเพชรมื่ไงบอเาะว่ามันคือรูปนะคนโุกข์ทำไมคือี่รอนกะเพดเราเสื้อผังนี่อันนี้จ่ม้ขาพูดจะบ้านเรียนมักปป่งนี่ยนี่ก็เลี้ยพูดก็ปีิจารนี่จ้ ใครจะเคยอยู่ในนลืมนะสามมือใจทาเพื่อนอะไรอะไรเขาเลยไม่เคยไทำไปแล้วมาหลายแล้วเดี๋ยวก่อนเป็มวเขาใกล้แม็กซเมากเพะ ลงมาตอดแรงใช่ไหมลองปีไทยข้างผู้แล้วจังเมื 5, ่อห้าเฮือทางพี่สามสิบแปดเดี๋ยวมาขาดแล้วมันขาดได้หลายเกือบแล้วเ๋ยวสิขาดให้มันแล้วทางพี่จังง่ายไปส้นทางผู้ จมมือปลด้วยกันเ่ยอันนี้ฮาวให้มันเพกนะก็เลยปลับลงให้ขาดน่อนชักตอนนอนชักนะฮะจังม่ได้หลับใหญ่ถอะให้มันเจ็บละเอิด อพอดีแล้วทุกคนถาถ้าเหมยขนาดเลยพอดีเอาแปดนหายมานี่ยนะทางคาดทางไถ่ายจนสิล้มเลยพราอสิบโมงแล้วแล้วห้าโมงทุกคนไปห้าโมงสิบเจ็ดนาะทีแหละตัวสิบเจ็ดโมงอยู่พูสามให้ค่อยขาดแล้วนะบนปะตีรถบนปะนี่เฮยหนึงนี่โอ้จะฝนกระโตกอกมาเลยเมยหลีทุกคนเลยเข้ามาจับตัวอีสนะ ก็สิเอาขี้ไถ่นี่เต้งง่ายเลยกวาดพอจะเพ่งเลยง่ายพอหน้าค่อยมันเป็นหน้าที่คอยโน่นดูเบิ้งหน้าเบิ้งหน้าต่ำเบิ้องในสูงรถถทยจนเป็นล่มเนี่ยเบื้องเป็นข้นเป็นล่มเ,เน,นเีน่ยฟ้ากระดังคือๆอยอ่นะพอดีได้แปดหยทุกคนถทายขาดตะกาให้เขาว่านจะมันมีพ่อ แค่เขาเจ้าอันแนไว้ให้น้อยนี่ก้าแถวนี้ลกสบายแถวนี้นะลกง่ายลกสบายเพราเ,เรมาานะ่มันตกทา้งบินนะมันจะโน่นเด็กใส่ดูดน้ําผายนี่ข้ <c oughs> บึงไป็นตะป้อยป่าแล้วบ่ห <c oughs> ลเติบได้หนํานองมันยีงมีโห้ยผายหนาค่อนนะ ก็เลยได้ดุดทำปานนนห้ยตัวหยน้อยไหลมาเนี่ยน้ำเต็มที่นี่ถือว่ากุ้มไปโอ้โหพอป่อยป่าแล้วทุกคนซื้อป่ามาป่อยเลยจำเป็นต่อแล้วจำได้สำไม่ก็ได้แต่เก้าหนำเพลงพีคกันยังโถมโหเืนมือเลยทุกคนที่นี่แถว คือที่พแห่งถือว่าโอเคแล้วสม่ไหมชิจกเพชรคืนอน้องซ่าัีผัดมีรถจกเป็นรถจกน้อยแต่วมันมีได้มันมีพ่อใอจนอนก็เลยเอาดุดดุดเอาหามบบนี้หาเพป็นรถเมอ่อได้ถว่าโอเคทุกคนก้าวมาแล้วนะแต่ก้าวสองมือ มาไทยนะตั้งไทยทั้งคาดนะสองมือปีนี้ค่อยฝาดเพอเดียวแล้วในมือเดียวอพอดีงลง่ายบโม่งทุกคนเลยจะมึงมีลแ,มลแล้วมันก็แล้วล่ะหาเพ่นรถเมื่อกาดนไป <c oughs> กกรกจะแว่นถ่ายจะหาปล่าก็ให้ทุกคนไปแล้วกลับ <c oughs> ปีนี้ยังไม่ได้ดบมันเท่าเธอหนักหลัดมันเลยนามัน เล็กเอามือคือเก่าขาดไทยฉันมีคนรักทุกคนเตะแก้ง่ายไม่ได้เล้วห่อามลงหน้าแล้วเขาจะเฮ็ดนี่แล้วเฮ็ดะไมีได้มั่นใจนะแต่การแทางพี่สามให้นี่ค่อยถ่ายขาดเรียบร้อยมีแต่ให้เขาเจ้ามานะหวานเมื่ออื่นจะได้เดินทางเมื่อก่อนไปนี่เขาพ่อแม่กับเขาพ่อเขาเอ้ยเมื่อมมันจะเข้ามาเลยคนนี้ควาน เมื่อก่อนบนนัมืนีดิมเธอได้เห็ดกับพจักเขากะเห็ดตามอ่อดนะทุกคนเห็นป่ะเห็นอยู่ในคลิปนะไ,ได้บักลาวเจ้าผัดข้าเห็ดเว้เส่เมื่อมันลลเลยงะเขาใส่ละใส่สิทาโต้ นี่ไม่ได้มากก้นมั่นเขาเลยก้นพร<อ>าพอดีอยู่นี่ปูใหม่นะเข้าใจปูงามเลยทุกคนอ่ะมาฮอดบ้านแลวบัตนี่ thảo cho tất cả mọi người mày vừa coi ม่เหรอเบิงคือไม่จิกนี่นี่เว้ยเ่สาวน้อยก็ตัววนี่อ่ะิบเจ็ดิบแปดน้ยังไงตายมั่นเออชิบเจ็ดชิบแปดเอร์น่ะฮะสาวเิบยสาเพิ่ไมนี่น่ะงามกาตัวนี้ tho sao khup được này đi đấy nhoi cái đồ nhoi oh ừ. sao nhen phải nói hồ cái đồ <laughs> bộ ối kiểu như là bát bát cái vít lẽ mình nhoi <laughs> <laughs> nói đấy ไม่เป็น้อยนะเจนี <froze. S 2> ่ท้อซื้อมาว่าจเสื้อพ่นพงง่อยตบไทยก็เหตเต่มีจังคนเตเต่นะฮะเหามือเลยทอเนสอแสนบวกซนะนน็ซื้อนะเมื่อข่ามาส่งร้านนึ่ง้าทอนะท้อนั่ยก็ท่านเสื้อว่าจะเสื้อนี่ดุดอันนี้ลงนีนเขาเ็ตแต่พมขเขาเหตเตะเมื่อคืนนี้นะ่ะนี่นะ่ะคักหล <laughs> sao nói việt jalanha mai đây này. nhà mình bị con đây đây tụi ạ. Bạ nên nè. Bạ nên là đây. Là... Là đây? mình bị khắc cái chờ

แกเล็ดๆขนะทุกคนเนอะแคเล็กๆแค่ระ้ามคนตกมาขึ้นเลยที่บีปวยจจบนีคืออมีกินข้าวเว้โอ้เต็กน้อยขอาไปเช่ไหมาจักหน่อองให้แม่กินแรกเลยดิข้าวใหญ่ยังลงงาบน้ำขินข้าวสองเตรอแล้วมันเ้เมยเลย เอาแกงเห็ดคลื่องปิ้งปลาอันนี้พักมะแหงคราบกินน้ำก่อนเอาหาพักผ่อนก่อนไปในซอพี่พพน้องค้าเสาเพคนก็ยังม่ทัานจ่ายทางผู้ใหญ่เพิ่นทันละฝาเงินมาเอ้เอาทางไม้เส้นทางพ่นกับเขาออกมาแล้วแล้วแต่ว่ายังม่ทนนนนันไปจ่ายเงินเธอจะขอเขารอบ่อยครับจัดเอาแล้วมื้อน,นี้านได้พกัพกผ่อนก่อนไปในซน้องเมย์เลย จอจโิโกนจนโวกเลยไทยน้าได้เปียไทยไ้มน,นี่เดี๋ยวเมื่อน้าไีไ่นเ้เวลาอัปเดตกัน